ไอ้พวกกินยังได้ซื้ออยู่
มันซื้อให้หมู่ให้พวกกิน
ครับประกอบนายอำทัวครับ เดี๋ยวนี้กำลังย่าง หมูครับ
เออเริ่มยัง
นี่ขาหมูเป็นตัวเลยครับ
ยังครับตัวแล้วจังน้อยก็เสียออกมาหรอก พี่แล้วพี่พัก
เที่ยงไม่กินเจ้
ต้องเขาไม่หลายมือเลย เดี๋ยวว่าลูกน้องมาเล่นหมดอ่ะตอนนี้ไหม
ทุกคนนะ
ว่าสูงเขากับเท
กี่หัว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 
เอาเลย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 โซ่เลยออกโซเชียลเลย ทั่วโลกเลยดิ
หาไปตัวที่ตัวเทีย
ทั่วโลกเนี่ย
ทั่วโลกเลย
หาไปตัวอะไรวะ
ไม่ว่าไหนอีกเหรอ
พ่อเมียว่าหาไปตัวอะไร
นี่เป็นยัง เขากินหมูเนาะ
สุกแล้ว
ย่างก็จะนี่ขาหมูครับนี่
เขาเป็นปูน
เชื่อว่าอย่างนี้ที่ ร้านไอ้ไส้ครับ
ทุกอย่างมือมีเดียดเนาะ
ไพบูลย์ก่อสร้าง
รู้ว่า เรื่องน้อยว่าทุกเรื่อง ทุกเรื่องมือมีเดียด
มีอะไร
กันนั่นมูนั่นนะมู
ตัวกันเนาะเขามีเลือด
ว่าแต่ซอยเนาะมันก็หมดที่เก่าน่ะ
แดงครึ่งยังมามีเลือดอยู่
หางมันขึ้นหน่อยหาง
โอ้ยว่าอย่างนี้
เอาหีเนี่ยไปใส่หี
โอ้ย่างไม่หมด
ว่าทางนี้มันแดง
ว่าจะกินดูว่าทุกอย่าง
แดงเดี๋ยวได้กินได้กิน
นี่ลูกค้าง
ได้ป่ะ
ปลาดอก
เอาดูข้างไหมยัง
ข้างกินเบิดเลย
ข้างมันเหมือนว่าข้างไม่ก็ได้
บ่ได้กับเมีย ไม่ปั่นหรอก ทุกวันมีบักไทยซื้อ เรื่องนี้ยังกินนะ การกินเบิดอยู่นี่เบิดแล้วเบิดไป
ที่ฉันไว้
กินนั้นไม่ก้อยสองตัว
ที่ฉันมีเชียงว่าสีสดก้อยสดตัว
ไว้ก่อน
นี่ย่างไป
ทางเดบทเรามา
เดี๋ยวมา
ได้ยินในหมอเลย
อ่า
เออพอดีทุกหลายหมดเลยอ๋อนั่นนะ จะว่าดูแลมันก็พอดี
ไปเลย
ได้กินเนื้ออันนี้กินทุกเด้อ
อากาศหน่อย
เมียจะให้เออ เมียไม่กินเมียอีกเด้
รับเอาไว้ใส่ก้อยตอน
เออพอดี เอาพักพี่
โอ้ยลิ้นหลอดพวกกันนะกูเป็นขั้วใส่วะ อ๋อแกเข้าเอา
ไปให้
ไปแง่ตะลู่อันใส่เข้าเดี๋ยว
นั่นน่ะ
เขาอิ่มบ่หันเลย อิ่มแล้วก็ย่างลงมา
ได้อีกนะ
ย่างลงมา
ขั้วพระเขาขั้วในขั้วจะเศร้า
มันทันใส่ทำไม
แก้วเข้มหน่อย
น้ำปลา
เดี๋ยวน้ำตาล
คุณเนื้ออันบ่ผม
น้ำใส่ผม
น้ำใส่
เดี๋ยว